สวัสดีผู้ติดตามของช่อง KAITOM KUNG ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง KAITOM KUNG ด้วยนะคะ เราจะก้าวไปสู่ 2,000 sub 3,000 sub 4,000 sub 5,000 sub ถ้าเกิดถึง 5,000 sub นะคะ พี่ก็จะแจกเพชรอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวกิจกรรมกติกา ที่แจกเพชรเดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกอีกที ตอนที่มันถึงใกล้ๆ 5,000 sub นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาบอกการแก้ปัญหาบั๊กหน้าต่าง ถ้าใครหลายๆ คนกำลังพบปัญหาเวลาเล่น เวลาเราเข้าไปกระโดดข้ามหน้าต่างเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะ หรือว่าเรากำลังจะวิ่งไปหาศัตรูเนี่ย แล้วมันก็กระโดดยองยองยองไม่ผ่านหน้าต่างนะทุกคน อันนี้คือเป็นปัญหามากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาบั๊กหน้าต่างเนี่ย มันแก้ปัญหายังไงอ่ะเราไปดูกันเลย เป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่ได้เงินจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แอปการพนันใด ๆ เลยนะทุกคน เราจะโหลดได้จากทั้ง Android และ iOS เลย เดี๋ยวพี่จะขึ้นหน้านี้ให้นะ การโหลด โอเค ต่อไปวิธีการหา coin นะทุกคน จะทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นนะ ทุกคนก็เข้าไปที่การเชิญมุมขวาด้านบน แล้วก็ คลิกที่คำว่าผูก แล้วก็ผูกรหัสของพี่ได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีที่น้องๆจะได้รับ coin นะ ขั้นตอนต่อไปนะ เรามาดูคำว่าทัวร์นาเมนต์นะคะ แล้วก็ไปที่ดัมมี่ แล้วก็คลิกที่คำว่าศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยหนึ่งนะคะ อันนี้ เห็นไหมว่าเราสามารถได้ coin จากกิจกรรมพวกนี้อีกนะทุกคน เลือกอันที่ ใช้เพชรศูนย์นะทุกคน มันจะได้รับ coin แบบฟรีๆ เราจะได้ไม่ต้องเสียอะไรเลย นี่ศึกชิงแชมป์ดัมมี่สมัยหนึ่งการแข่งขันตั๋ว 6,000 coin พี่ก็คลิกไปนะ นี่ก็ยืนยันเข้ามาหน้านี้นะทุกคน มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเราแข่งได้อันดับไหน แล้วก็เราจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่บ้าง อันดับที่1นะคะก็จะได้ 1,000 coin อันดับ2ก็จะได้ 800 coin อันดับ3 600 coin 4ถึง10 ก็เรียงไปนะทุกคน รางวัลก็จะเป็นตามนี้เลย โอเค รายละเอียดการแข่งนะคะ ก็คือเราจะเริ่มแข่งเวลา บ่าย2นะทุกคน บ่าย2ของวันนี้นะทุกคน แล้วก็คลิกที่การแข่งขันบัตร TM รายวันนี้มันจะเป็นเวลาเห็นไหม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มคลิกไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน มันจะเป็นแบบให้ลงทะเบียนเหมือนกับอันตะกี้เลย อันนี้ก็จะใช้ 10 เพชร ประจำวันการแข่งขันลื่นเริงนะ ก็คลิกไป 10 เพชร รายละเอียดนะทุกคนเข้ามาดูก่อน การจัดอันดับนะ ที่1ถึง3ก็จะได้ coin แตกต่างกันเนาะ ที่ 1 ก็จะได้ 3,000 coin ที่ 2 ก็จะได้ 2,500 coin ที่ 3 ก็จะได้ 1,500 coin แล้วก็อันดับอื่นๆนะทุกคนก็จะได้ ตามนี้เลย อันนี้นะคะเราก็ต้องรอเวลา 11 โมงนะ ถึงจะได้แข่งนะทุกคน โอเค ก็เข้ามา ลงทะเบียนกันได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหา coin แบบฟรีๆอีกเช่นกัน ต่อไปนะคะก็คลิกที่งานลื่นเริงนะทุกคน อันนี้นะคะเป็นกลุ่มสำหรับผู้เล่นที่สามารถเข้ากลุ่มเนี่ยเพื่อรับรหัสของขวัญและก็รับ 100 คอยได้ฟรีๆเลยนะทุกคนอ่ะก็เห็นไหมมันจะมีแอดมินเขาจะแจกรหัสของขวัญเพื่อเอาไปใส่ในนั้น แล้วก็รับ 100 คอยไปฟรีๆนะทุกคน อันนี้นะ ถ้าเกิดใครเข้ากลุ่มมาก็สามารถมารับรหัสจากในเพจนี้ แล้วก็นำรหัสเนี่ยไปใส่รหัสปุ่มรหัสของขวัญ แล้วก็มันจะได้คอย 100 คอยนะทุกคน อันนี้นะคะก็สามารถขายเหรียญทองราคาถูกได้นะ ราคาขายก็ 6 บาทต่อเหรียญทอง 1M นะ ราคารับซื้อก็ 1 บาทต่อเหรียญทอง 1M เหมือนกัน หมายเหตุนะทุกคน การซื้อขายเหรียญทองจะดำเนินการผ่านโหมดโป๊กเกอร์ 1 ต่อ 1 นะ โอเค และนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่หา coin นะคะ ต่อไปนะทุกคนมาดูการจัดอันดับรางวัลกันนะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้ากิจกรรมการจัดอันดับนั่นเอง เราไปที่คำว่าเชิญเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นอันดับการเชิญผู้เล่นนะทุกคน ถ้าใครเชิญได้มากสุดติดอันดับ 1 เห็นไหม มันจะมีบอกการจัดอันดับการเชิญว่าเราได้ที่เท่าไหร่จะได้รางวัลเท่าไหร่บ้าง ถ้าเราเชิญเพื่อนเยอะจนติดอันดับที่ 1 นะคะ ก็จะได้บัตร True Money 3,000 อันดับที่ 2 ก็จะได้ True Money 2,000 อันดับที่ 3 ก็จะได้ True Money 1,000 อันดับ 4 5 ก็ 300 6ถึง10 ก็ 150 แล้วก็รางวัลอื่นๆตามนี้เลยนะทุกคน เอารหัสของเราไปให้เพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนคนนั้นใส่โค้ดนะคะ ก็จะได้จำนวนการเชิญ แล้วก็เราจะได้เงินรางวัลบัตร True Money ตามจำนวนที่เราติดอันดับด้วยนะทุกคน และนี่ก็เป็นวิธีการหา coin ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะไปดูวิธีการแลก coin เป็นบัตร True Money กันค่ะ ก่อนอื่นก็กดเข้าไปที่ coin ตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่นิ้วชี้ แล้วมันจะเข้ามาที่ระบบแลกหน้านี้นะคะ มันจะมีให้แลกทั้งเติมเงินมือถือ แล้วก็แลกบัตร True Money นะคะ ถ้าใครอยากแลกบัตร True Money เพื่อไปเติมเพชร Free Fire ก็สามารถคลิกไปที่แลกบัตรได้เลย อันนี้นะคะก็จะมีอยู่ 3 ราคาด้วยกันนะคะ 150 True Money เนี่ยจะใช้ 15,000 coin 300 True Money จะใช้ 30,000 coin 500 บาท True Money จะใช้ 50,000 coin นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ก็มี 25,966 coin พี่ก็สามารถแลกบัตร True Money 150 บาทได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไอเทมหมดแล้ว เราสามารถเข้ามาแลกทุกๆวันเวลา 10 นาฬิกาได้นะคะ วิธีง่ายๆที่จะได้ coin ก็คือที่ทุกคนต้องทำเลยก็คือการเชิญผูกรหัสนะ ก็เข้าไปมุมบนด้านขวา คลิกคำว่าเชิญ แล้วก็คลิกคำว่าผูกตัวสีเขียว แล้วก็ใส่รหัสเชิญของพี่นะ ก็จะได้รับ coin ไปฟรีๆเลยนะทุกคน
สำหรับ
หน้านี้นะคะก็เป็นการแจ้งปัญหาของเกม Free Fire นะทุกคนสำหรับเรื่องปัญหาหน้าต่างหรือปัญหาบั๊กเกมต่างๆ ปัญหาเงินไม่เข้าอะไรต่างๆ นานาเนี่ย มันสามารถมาแจ้งปัญหาได้ทางลิงก์นี้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เนี้ยไว้ใต้คลิปนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแจ้งปัญหา บั๊กของเกมนะทุกคนก็คือบั๊กหน้าต่างนั่นเอง เราก็คลิกไปที่หัวข้อแจ้งปัญหาบั๊กของเกมนะ คลิกไปเลย แล้วพอเราเข้ามาการแจ้งปัญหาบั๊กของเกมนะคะ จะมีให้กรอกข้อมูลต่างๆ ซึ่งหัวข้อที่เราเลือกก็คือการแจ้งปัญหาบั๊กของเกม พบบั๊กต่างๆในตัวเกมนะคะ ถ้าเกิดใครพบบั๊กอะไรต่างๆของเกมเนี่ยก็สามารถมาแจ้งปัญหาหัวข้อนี้ได้เลยนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกช่องทางการล็อกอิน ซึ่งของพี่ล็อกอินด้วย Facebook นะ แล้วก็ชื่อในเกม พี่ชื่อนี้ ก็ใส่ไป พบบั๊กตัวละครหรือพบมันก็จะมีหัวข้อปัญหาที่พบ แล้วก็เลือก อื่นๆ แล้วก็ใส่อีเมลที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็เบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะ ช่วงเวลาที่สะดวกให้โทรติดต่อตามที่น้องสะดวกเลยนะ แต่ของพี่คือทุกช่วง ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาเราก็สามารถเขียนไปได้เลยนะว่าเราพบปัญหาอะไรบ้าง เราก็เขียนไปปัญหาบั๊กหน้าต่าง กระโดด ข้ามหน้าต่างไม่ได้ แล้วก็เขียนไป เสร็จปุ๊บ รูปภาพปัญหาที่พบ เราก็ต้องส่งไฟล์ภาพไปนะ ก็ใส่เข้าไป พี่จะใส่รูปนี้นะ เพราะว่าเวลาเข้าหน้าต่างมันเข้าไม่ได้ แล้วก็เราก็ทำการส่งข้อมูลไปนะ โอเค เดี๋ยวมันก็จะแจ้งกลับมาทางอีเมลของเราให้ไปตะกี้ภายใน 48 ชั่วโมง นั่นก็คือ 2 วันนะคะ เราก็รอไป และหน้านี้นะคะก็เป็นอีเมลการตอบกลับมาที่เรารายงานปัญหาบั๊กหน้าต่างไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะคะ เพื่อความสะดวกในการแจ้งข้อมูลครั้งต่อไปรบกวนขอทราบชื่อลูกค้าและคลิปวิดีโอที่พบปัญหา เพื่อส่งมาให้ทางแอดมินตรวจสอบเพิ่มเติม โดยสามารถอัปโหลดลง YouTube Google Drive Facebook พร้อมคัดลอกลิงก์มาให้แอดมินได้เลยค่ะ อย่าลืมตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะเพื่อให้แอดมินสามารถดูได้ด้วยนะ ทีนี้นะคะ เวลาตอบกลับปัญหาเนี่ยเราก็จะคลิกตรงนี้เนาะ ตอบกลับทีมงานโดยคลิกที่นี่คลิกที่นี่ไป พอคลิกที่คำว่าคลิกที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้เลย มันก็จะเขียนว่าเพื่อความสะดวกในการแจ้งข้อมูลครั้งถัดไป รบกวนขอทราบชื่อลูกค้า และคลิปวิดีโอที่พบปัญหาเพื่อส่งมาให้ทางแอดมินตรวจสอบเพิ่มเติม โดยสามารถอัปโหลดลง YouTube หรือ Google Drive หรือว่า Facebook พร้อมคัดลอกลิงก์มาให้แอดมินได้เลยค่ะ อย่าลืมตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะเพื่อให้แอดมินดูด้วยนะ อันนี้พี่จะไม่อ่านวิธีการตอบกลับแล้วเพราะว่าพี่รู้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ มันก็จะเจอกล่องตอบข้อความ ที่ทางทีมงานขอก็คือชื่อ เราก็พิมพ์ชื่อเราไป ชื่อเจน แล้วก็แนบลิงก์ไปเนาะ อันนี้พี่ไปฝากลิงก์คลิปใน Google Drive แล้วนะ แล้วก็ไปก๊อปลิงก์มา แล้วก็เขียนหัวข้อหน่อย คลิป พัก หน้าต่างเนาะ ก็กดโอเค ก็ใส่ไปเลยแล้วก็กดส่งข้อความเนาะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแก้บั๊กปัญหาหน้าต่างนะคะสำหรับใครที่เป็นปัญหานี้นะคะ ก็สามารถทำตามวิธีที่พี่บอกได้เลยนะ แล้วก็รอทาง GM เนี่ยตรวจสอบแล้วก็แจ้งปัญหากลับมาทางเราเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ แล้วก็ฝากไปกดไลค์แฟนเพจ KAITOM KUNG ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ซับให้ด้วยแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ